สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนึ่งก็จะพาทุกคนมากินของเปรี้ยวๆกันนะคะ ก็จะหนีไม่พ้นตะลิงปิงนะคะ ไปดูกันค่ะว่าส่วนผสมของเขามีอะไรกันบ้างนะคะ หลักๆเลยนะคะ ก็จะมีตะลิงปิงข้าวคั่วพริกป่นน้ำปลาร้าผงชูรส ผงรสดี น้ำปลาค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายด้วยนะคะ หนึ่งก็จะนำตะลิงปิงที่ได้มานะคะนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อน หลังจากนั้นก็จะนำน้องตะลิงปิงนะคะ มาหั่นเป็นแว่นๆชิ้นบางๆแบบนี้กันเลยค่ะทุกคน หั่นจนหมดเลยนะคะ แล้วเราก็ไปปรุงพริกแจ่วกันนะคะ ทุกคน อันดับแรกเลยนะคะหนึ่งก็จะใส่พริกป่นลงไปก่อน แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย ผงชูรส ข้าวคั่ว แล้วก็ตามด้วยรสดีหรือผงปรุงรสนั่นเอง แล้วก็เติมน้ำปลาลงไปนิดนึงนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นน้ำปลาร้าค่ะทุกคน น้ำปลาร้าที่หนึ่งใช้นะคะ ก็หอมมากๆ คือทำไปน้ำลายไหลไปเลยค่ะทุกคน พอเราใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการคนเขาให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วเราก็จะนำตะลิงปิงที่เราหั่นเป็นชิ้นเป็นแว่นแบบนี้นะคะ ลงไปที่พริกแจ่วของเราเลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะคลุกเคล้าเขาให้เข้ากันดีเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคนง่ายไหมคะ และแถมเป็นเมนูที่เปรี้ยวปากทำไปกลืนน้ำลายไปกันเลยค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะหนึ่งก็เป็นคนที่ชอบกินมากๆ และอีกอย่างนะคะ ตะลิงปิงก็คือหนึ่งไม่ได้ปลูกเองนะคะ เป็นตะลิงปิงของพี่ที่ออฟฟิศเขานำมาฝากนะคะ หนึ่งก็เลยนำมาทำเป็นพริกแจ่วแบบนี้เลยค่ะทุกคน สีสันก็คือออกมาน่ากินมากๆ แล้วก็เปรี้ยวปี๊ดสะใจเลยค่ะ ถ้ายังไงวันนี้หนึ่งก็ขอตัวไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องหนึ่ง ชาแนลด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย ขอตัวไปกินตะลิงปิงที่ทำก่อนนะคะทุกคน